โอ้ยน่าทานมากเลย มาแล้วมาแล้วเขายังเอาโบ๊ทมาให้เพิ่งครบเลย
อันนี้เอาถ่ายก่อนเลยพี่สอน เพราะหนูกินแล้วหนูจะไม่สนใจถ่ายแล้ว
น่ารักมากเลย สวยมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในร้านอาหารวิพาเดอร์
เอ็นดา ซุปปิสเอา
ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินเดินนะ วันนี้มาหัววันยังไม่มีแขกเท่าไหร่ โอ้ยสุดยอด สุดยอด